ชาวเน็ตตั้ง ห้า ข้อสงสัยกรณีแตงโม นิดาพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยา กรณีที่นักแสดงสาวแตงโม นิดาได้พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทจนจมหายไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแถวสะพานพระรามเจ็ด เมื่อค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่และกู้ภัยรีบเร่งค้นหาตัวสุดความสามารถ ในขณะที่ผ่านเวลามาร่วม สิบสอง ชั่วโมงแล้ว ทั้งนี้มีชาวเน็ตมาตั้งข้อสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนี้ หนึ่ง เจ้าของเรือหนีไปแล้ว และมีโทรศัพท์โทรหาแม่แบบซุบซิบ เรื่องแตงโมตกน้ำ และแม่บอกว่าปิดข่าวไม่ได้ และแม่ก็พูดว่าให้สัมภาษณ์ไปหมดแล้ว แม่ไม่มีอะไรปิดบัง ไม่มีอะไรต้องปิดบัง น้องโมก็เป็นคนที่ไม่ปิดบัง สอง ใช้เวลานานเป็นชั่วโมงกว่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่สาม เพื่อนแตงโมในเหตุการณ์ตอบคำถามและให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่วกวน สี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามเพื่อนแตงโมครั้งแรกบอกไม่รู้ตกน้ำตอนไหนแต่สุดท้ายชี้จุดตกน้ำได้ ห้า เพื่อนและกลุ่มที่ปาร์ตี้เรือของแตงโมสงบนิ่งกลับบ้านแบบไม่สนอะไร และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ